นี่ เข้ามาในร้านฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
หนูมาซื้อรองเท้าค่ะ
อะไรนะ ซื้อรองเท้าเหรอ นี่ดูสิ ดูสภาพตัวเองสิ สภาพแบบนี้เหรอ มาซื้อรองเท้าอ่ะ คุณพี่ว่านะ แบบนี้เนี่ย ซื้อรองเท้าหลังตลาดสดน่าจะเหมาะกว่า
สวัสดีค่ะ อยากได้รองเท้าแบบไหนคะ ผู้จัดการคะ เดี๋ยวฉันพาเขาเดินดูก่อนก็ได้ค่ะ
นี่ ถ้าจะพาดูให้เสียเวลาทำไมฮะ ทำงานมาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ย ยังแยกไม่ออกอีกเหรอ ว่าลูกค้าคนไหนมีปัญญาซื้อหรือไม่มี วันนี้ท่านประธานจะเข้ามาตรวจร้านนะ อย่าได้ฉุดฉันลงเหวไปด้วยล่ะ
นี่ พี่รู้ได้ไงอะคะว่าหนูไม่มีตังค์ซื้อ
คุณน้อง นี่ร้านเราขายรองเท้าแบรนด์นะคะ รู้ไหมเนี่ยรองเท้าคู่หนึ่งนี่เท่าไหร่
ไม่เป็นไรค่ะ ลองดูก่อน ไม่ซื้อไม่เป็นไร
เสียเวลาจริงๆเลยนะ วันๆเนี่ยเธอสร้างแต่เรื่องไร้ประโยชน์ ไม่เคยสร้างประโยชน์อะไรเลย ระวังค่ะ จะโดนฉันไล่ออกเอา
ตราบใดที่ฉันยังไม่โดนไล่ออกเนี่ย ฉันก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ค่ะ แล้วหน้าที่ของฉันตอนเนี้ย ก็คือดูแลลูกค้า ให้ดีที่สุด
งั้นก็แล้วแต่เธอกันละกัน
ไป เดี๋ยวพี่พาเดิน ไป อยากได้คู่ไหน อยากได้คู่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
หนูอยากได้คู่ที่นุ่มเบาแล้วก็ ใส่สบายอะค่ะ
อืม ได้เลย เดี๋ยวพี่จัดให้
อุ๊ยคู่นี้สวยจังเลยค่ะ
พี่รับรองเลยว่าหกคู่เนี้ย น้องชอบแน่นอน ก่อนเออเลย ขึ้นไปนั่งข้างบนก่อน แล้วก็ ใส่ถุงเท้า งั้นเดี๋ยวสีแรก ลองคู่นี้ก่อน สีนี้เนาะ อ่า
อืมน่ารักจัง
โอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวลองเทียบกับคู่นี้นะ
อึ๊บ
เป็นไง คนละแนวเลย
หนูยังไม่ชอบอ่ะ เอาใหม่ได้ไหม
ได้ งั้นเรามาลองคู่ใหม่กัน เป็นไง ชอบไหม
อู้สวยอะ แต่ หนู ยังไม่เอาได้ไหม
ได้ งั้นลองอีกคู่หนึ่ง รับรองว่าคู่สุดท้ายต้องชอบแน่นอน
อุ้ย สวยน่ารักมากเลย
สีน่ารักมาก เป็นไง
ชอบชอบชอบหนูหนูอยากลองสีนี้ได้ไหม
ชอบสีเนี่ย ได้ งั้นใส่สองข้างเลยนะ
น่ารักหนูชอบคู่นี้หนูชอบหนูเอาอันนี้ได้ไหม
ใช่ ได้ ลองเดินลองเดิน ตกลงน้องเอาคู่นี้ใช่ไหม
ค่ะ เอ่อเท่าไหร่นะคะ
คู่นี้ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ
หนูไม่ได้เอาตังค์สดมาค่ะ
ที่ร้านมีโอนนะ น้องสะดวกโอนไหม
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ทำมาเลยอะของหนูอยู่ที่พี่ชายหนูหมดเลยค่ะ นี่หนูถามอะไรพี่หน่อยได้ไหม พี่ใจดีขนาดนี้อะ ทำไมพี่ใจร้ายคนนั้น ถึงจะไล่พี่ออกอะ
อ๋อ ความคิดเราไม่ตรงกันนิดหน่อยอะ
งั้นหนูจองคู่นี้เลยนะแต่เดี๋ยวหนูมาเอา บ๊ายบาย
ไม่รู้จะสงสารหรือสมเพชเธอดี ฉันเจอมาเยอะแล้วแบบเนี้ย เดี๋ยวก็บอกว่าลืมกระเป๋าตังค์บ้าง เดี๋ยวมาบ้าง จริงๆเนี่ย ไม่มีปัญญาซื้อหรอกนะ แต่ทำตัวเหมือนว่า มีปัญญาซื้อ
รองเท้าคู่นี้เดี๋ยวผมรับเอง คิดเงินได้เลยครับ
ไม่ได้นะคะ พอดีว่าคู่นี้มีคนจองแล้วค่ะ
คุณพัท สวัสดีค่ะ พลอย ยังไม่รีบลุกอีก นี่คุณพัทท่านประธานที่ฉันบอกว่าจะมาตรวจร้านเราวันนี้ไง ยังไม่รีบเอารองเท้าไปใส่กล่องให้คุณพัทอีก
แต่ว่าน้องคนเมื่อกี้เขาจองไปแล้วนะคะ
นี่เธอคิดจริงๆเหรอว่าเด็กคนเมื่อกี้จะมีปัญญาซื้ออะรีบเอาไปใส่กล่องได้แล้ว ขอโทษด้วยนะคะคุณพัทคือพลอยเขาก็สมองงงๆซื่อๆแบบนี้แหละค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวฉันจะให้พลอยเนี่ยไปพักสมองยาวๆเลยค่ะขอโทษอีกครั้งนะคะ
พี่กล้าดียังไง จะไล่พี่คนนี้ออกอะ พี่พาร์ทคะ พี่เห็นหรือยังว่าพนักงานคนเนี้ย บริการไม่ดี เห็นว่าหนูแต่งตัวเป็นเด็กมอมแมมเนี่ย ก็ดูถูกหนู ไม่บริการลูกค้าตามหน้าที่ นี่มันสมัยไหนแล้วพี่ มาแบ่งชนชั้นวรรณะแบบเนี้ย หนูไม่ยอมให้พนักงานคนเนี้ยมาทำให้ร้านพี่เสียชื่อเสียงหรอกนะคะ
ที่แท้ เธอเป็นน้องสาวท่านประธานเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณพัดคะ คือ ก็ได้ค่ะ ฉันจะไปรอรับคำสั่งที่บ้านนะคะ
พี่มีแฟนยัง นี่ไง มีแล้ว พี่พาร์ทเอารองเท้าพี่แฟนพี่ถือกลับบ้านด้วยนะ